นี่ติดตามช่อง DTK ยัง ใช่ช่องที่เจ้าของช่องใจเกเรใช่ไหม
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาครับในเกม Roblox แบบ Blox Fruits แล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาจับอันดับผลปีศาจนะครับที่มีความรุนแรงมากที่สุดในเกมในอัปเดต 15 นี้นะฮะ ใช่ครับ มันเพิ่งอัปเดตมาใหม่เลยเนาะ เดี๋ยวขอเกริ่นก่อนนะครับว่าผลปีศาจในเกมนี้นะมันมีเยอะมากนะครับ นี่ดูดิ ไม่รู้นะผมก็ไม่นับไว้เหมือนกันมันมีกี่ผลเดี๋ยวผมจะไปจัดอันดับให้ดูนะครับว่ามีผลไหนแรงบ้างอันไหนแบบ น่าใช้อันไหนแรง จนไปถึงกากอ่ะ ก็มีเยอะมากนะเราก็จะไม่นับนะเพราะว่าช่างแม่มันนะ ไปครับใครพร้อมแล้วไปรับชมกันเลย โอเคครับมาครับก็จะมีนี่นะครับเป็นประมาณนี้ผลทั้งหมดก็จะมีประมาณ3 6 9 12ช่างแม่งนะ ก็นะครับก็จะมีระดับ A S B C D นะครับก็จะเรียงระดับไปตามนี้นะครับระดับ D อาจจะเป็น พอใช้พอใช้ระดับ D ระดับ D มาก ดีสุดๆแล้วก็ดีเปิดมาที่ผลแรกนะก็จะเป็นผลน้ำแข็งเนาะผลน้ำแข็งนี่ผมว่า จุดจะอยู่ระดับ A น่าจะได้นะครับเพราะว่าหลังจากมันเอาเป็นผล Awake ด้วยไงผล Awake นี่น่าจะได้ระดับ A ระดับ S กันหมดนะเพราะว่าหลังจาก Awake แล้วมัน แรงเหี้ยเลยนะฮะไม่ใช่อะไร มานี่นะครับก็จะเป็น ผมจัดให้เป็นนี่นะครับระดับ A ไปแล้วกัน ผลทรายครับผลทรายนี่ต้องบอกว่าความแรงของมันนี่ระดับ ก็ต้องบอกว่าห่วยแตกมากฮะแต่ก็ไม่ถึงว่ากับแย่ที่สุดนะครับผมให้ระดับ C แล้วกัน คือมันใช้ PVP ไม่ได้ไงครับ ที่สำคัญนะแล้ว skill มันช้าด้วยครับก็จัดให้ระดับ C แล้วกันนะความแรงของมัน ส่วนผล Dark นี่ จะว่าไงล่ะ จะว่ามันก็แรงอยู่นะครับแต่ว่า มันก็ไม่ถึงว่าแรงสุดๆขนาดนั้น damage มันไม่ถือว่าจัดจ้านอะไรนะก็ไปอยู่ใน A แล้วกันอ่ะ มาผลเพชรผลอัพใหม่เลย ผลเพชรเหรอ ผลเพชรนี่จากที่ผมเคยรีวิวไปนะผลเพชรอ่ะ คือ skill มันก็แรงนะแรงใช้ได้นะครับงั้นเอาไปเป็นระดับ B แล้วกันนะฮะระดับ B ระดับ B ก็ถือว่าแรงสุดๆนะ จัดต่อมาฮะผลแสงนี่พอก่อนเอาเวกนี่มันก็แรงสุดๆไปเลยนะครับ ผลแสงนี่มันไม่ใช่ว่าแรงเล่นๆนะครับอ่ะไปอยู่ AS เลยฮะ จัดให้แม่ง US เลย แรงมาก มาผล love ครับผล love มาต่อไป ผล love เป็นผลที่เพิ่งอัพใหม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ทดลองใช้เลยอะแต่ว่าเห็นน้องๆว่ามันก็ดีนะพี่แต่ว่ามันไม่ดีขนาดนั้นก็ไปอยู่ B แล้วกันนะ ต่อมาที่ผลยางนะครับ ผลยางถือว่า สูงยางถือว่าแรงนะฮะแรงมากด้วย แต่ว่ามันก็ไม่แรงแบบ ขนาดนั้นเนาะเพราะว่า skill มันแตกต่างของมันอ่ะมันแทบจะไม่ค่อยโดนใครเลย แต่ถ้าเกิดตามความแรงจริงมันแรงมากนะครับผลเนี้ยไปอยู่นี้ไปแล้วกันอยู่ B ผล barrier ครับ barrier ต่อไปนี่ผลนี้มันไม่มีความแรงนะฮะจะบอกให้ มาไปรวดเร็วเลยมาไปนะฮะ ผล barrier นะผมให้จัดให้อยู่ B แล้วกันนะเพราะว่ามันไม่แรงขนาดนั้นเนาะ ต่อมาครับเป็นผลแมกมาครับแมกมานี่จัดได้ว่าก่อน awake นะครับมันก็เป็นผลที่แรงสุดๆแล้วนะครับพอ awake กลับมานี่แรงมากเลยนะฮะ แบบถ้าเกิดโดนชุดเดียวอ่ะชุดเดียวจริงๆนะผลแมกมา ถ้าเกิดโดนเต็มๆมาครับชุดเดียว ไปคุยรากมะม่วงฮะผลดอ เหรอ ผลดอจะจัดให้ตามความแรงไหมก็ เอาจริงผลดอมันไม่แรงนะครับ แล้วเราจัดให้มันอยู่ C แล้วกันแต่มันเป็นผลที่ดีนะครับแต่ว่าคลิปนี้เป็นการจัดให้เป็นแบบอันดับผลที่แบบผลแรงไงผลที่แรงที่สุดในเกม ผลดอมันไม่ใช่มีความแรงเลยฟาร์มก็ฟาร์มยากด้วยนะที่สำคัญนะ ต่อมาผลลูมนี่ skill มันเป็น skill แบบเคาน์เตอร์นะครับใช้แบบว่า มันถามว่ามันแรงไหมก็แรงครับแต่มันก็ไม่แบบ damage จัดจ้านถึงขนาดไอ้พวกแมกมาผลแสงนะครับ มันก็แรงนะแรงอยู่นะแรงมากด้วยแต่ว่าเอาไปอยู่ A แล้วกันครับนี่ไม่มีอะไรมากส่วนผลน้ำนี่ ทุก <laughs> คนไม่ต้องใส่กันไปอยู่ดีไปไม่ต้องอธิบายมาก ต่อมาครับผลสั่น ผลสั่นเหรอผลสั่นนี่จัด US น่าจะได้นะครับเพราะว่า พอ awake เสร็จแล้วนี่ ชุดเดียวจริงฮะ ชุดเดียวฮะไปนอนลากมะม่วงครับ มาครับต่อไปเป็นผลพระผลพระนี่ตอนแรกผมจะให้อยู่ S แหละครับผลพระแต่ว่า ติดอย่างเดียวครับ ulti มันอะมันจะโดนบางทีก็โดนบ้างบางทีก็ไม่โดนบ้างนะครับถ้าเกิดว่า skill ulti มันแบบโดน เต็มๆนี่ผมน่าจะให้อยู่ S อยู่ครับไปถ้างั้นให้มันจัดไปให้มันอยู่ A ไปฮะโอง ต่อมาครับผลได้นี่ ถ้าเกิดว่าใช้เป็นพวกบอสนะครับพวกบอสนี่มันใช้ได้ดีนะแต่ถ้าเกิดเป็นพวก player ใช้นี่ แม่งความแรงแทบไม่มีนะฮะ จับ UA ฮะกับไอ้พวกผลนี้แล้วกันผล awake ต่อมาครับผล Phoenix ผล Phoenix นี่ จะจัดว่ามันแรงมากไหมก็มันก็ไม่แรงมากนะเพราะว่า skill ของมันใช้ได้แค่2 skill เองอ่ะคือ skill พุ่งกับ skill ไอ้นั้นอ่ะ ผมลองไปใช้แล้วครับเลือดมันลดแค่ประมาณ ไม่ถึงครึ่งหลอดเลยอ่ะฉันจัดไฟให้มันอยู่ B ไปฮะ แต่ถามถึงความมีประโยชน์นี่มันก็มีประโยชน์มากนะครับแต่อันนี้จะจากความแรงไง ต่อมาครับผลสายฟ้า ผลสายฟ้านี่ เป็นผล awake เหมือนกันฮะแต่ว่า skill มันก็แรงนะแต่มันก็แรงพอใช้ได้อ่ะมันไม่แบบ ชุดเดียวแล้วหายไง ครับ ยัดไว้นี่แล้วกัน ต่อมาครับผลพาว ผลพาวนี่ก็ กึ่งๆนะกึ่งๆ S กับ A เนี่ยครับประมาณปานกลางนะกูน่าจะทำ A A.5 ด้วยนะ นี่นะครับก็ยัดแม่งอยู่ตรง A นะครับไม่มีอะไรมาก ต่อมาครับผล Gravity Gravity นี่ แรงนะครับแรงแต่มันก็ไม่แรงขนาดนั้นนะเพราะว่าเอาจริงแม่งก็แรงทุกผลแหละที่แบบอธิบายมันอะนะแรงมากนะผล Gravity อะแต่ว่ามันไม่ค่อยโดนใครแค่แหละใช้ยากด้วยไปจัด UB ไปมึงอะ ส่วนมาครับผลโมจินะพระเอกของเรานะครับคนสงสัยกันไหมว่ามันแรงขนาดไหนแม่งแรงสุดๆนะฮะ ผมเอาไป PVP ดูแล้วโอ้โห ชุดเดียวจริงๆนะผลโมจิถ้าเกิดไม่มีใครไม่มีเผ่าปลาเผ่าสกายเปียยังไงก็ไม่รอดนะแบบโดนชุดเดียว ต่อมาเวนอมฮะเวนอมผลอัพใหม่นะครับ แรงมากครับไป US ด้วยเลยผลอัพใหม่พวกนี้นี่เนี่ยจัดไปอยู่กับมังกรเลยมังกรก็แรงมากกันนะไอ้พวกไอ้สองผลนี้แบบไม่ต้องอธิบายกันเลยไหม ไม่ต้องอธิบายกันแล้วครับไอ้สองผลเนี้ยแม่งแรง เลยครับ นะ ต่อมาครับเป็นผลระเบิดฮะผลระเบิดนี่จัดอยู่ระดับเดียวกันระดับดีได้นะ นี่เหมือนกันฮะไอ้พวก 3-4 ผลเนี่ยไประดับดีได้หมดเลย ผลจัดมาครับต่อไปเป็นผล กิโลจะมันกิโลนี่ถามว่าแรงมากไหมเฮ้ยมันแรงนะถ้าเกิดว่าคุณแบบพุ่งขึ้นไปบนฟ้าสูงสูงอ่ะ แล้วก็พุ่งลงมามันแรงนะผลเนี่ยแต่ว่า ใช้ยากนะไปอยู่ซีไป แรงนะแต่ไม่แรงขนาดนั้นนะแรงระดับเดียวกันกับผลทรายแหละถ้าเกิดโดนนะ ไปผลควันก็เช่นเดียวกันครับเอาไป โป่ง แรงนะผลควันอะแต่ว่า แม่ง แต่มันไม่สุดอะใช้หมดทุก skill แม่งเพิ่มลดไปครึ่งหลอดเองอะเป็นมะเร็งตายได้ไง นี่นะครับต่อไปเป็นผลสปินผลสปินนี่ มึงบินนะมันบินได้นะครับแต่ว่า มึงบินทำดอยแล้วมึง บินมึงแดดยิงเร็วสักกว่านะครับไปอยู่ระดับดีไประดับกาก มาต่อไปผลไฟอะ ผลไฟนี่ถ้าเกิดว่าเป็น skill ตอนไม่ awake นี่ถือว่าแรงมากๆนะฮะ งั้นขอเราจัดให้ผลไฟอยู่อันดับ S เลยนะฮะเพราะว่าผลไฟนี่ skill แรกของมันอะตอนไม่ awake ครับผมลองไปทดลองแล้วสำหรับการไม่ awake กับไม่ awake นะ การแบบไม่ awake อะ ชุดเดียวนะมอนอะเกือบตายอะ แค่ skill แรก skill เดียว skill Z มันอะแรงมากนะครับ โอ้โหจะบอกให้ นี่นะครับมาต่อมาเป็นผล Falcon นะครับผล Falcon นี่ skill มันใช้โจมตีได้แค่2 skill เองอะนะจัดพอๆกับผลนี้แล้วกันระดับ C นี่ครับ ผลมานะผลอยู่ใหม่จะเป็นผลระดับ C นะครับ นี่ครับก็จะเป็นหมดแล้วนะครับ ใครที่ไม่ชอบหรือคิดต่างยังไงก็ต้องบอก คอมเมนต์ได้นะครับว่าพี่ผลนี้มันดีกว่านะผลนั้นมันแรงกว่านะพี่หรือผลนี้ผมจัดแบบอะไรก็ต้องขออภัยนะครับใครไม่ชอบก็ ต้องขออภัยอย่างยิ่งนะครับผมจัดตามที่แบบ คนส่วนใหญ่เขาคิดเห็นกันนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับสำหรับวันนี้ไปนะครับ บ๊ายบาย